คลังโอนเงิน 10,000 บาท รวม 2 เดือนอังคารนี้ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ทางช่องปอปันปันแชร์นะครับ จะพาพี่น้องมาตรวจสอบสถานะลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันล่าสุดคลังจ่ายเงินเยียวยา กลุ่มอาชีพตกหล่นเพิ่มเติมสำหรับผู้ได้รับสิทธิ์อดใจรอนะครับ เตรียมโอนเงินคลังเตรียมโอนเงินให้ 10,000 บาท ในวันที่ 5 พฤษภาคมนี้นะครับ โดยพี่น้องพ่อแม่พี่น้องเรานะครับ สามารถเข้าตรวจสอบสถานะ การรับเงินเยียวยาเราไม่ทิ้งกันได้ดังนี้นะครับ ได้ดังนี้ก็คือเข้าไปที่เว็บไซต์ www.เราไม่ทิ้งกัน.com นะครับ แล้วก็ ไปคลิกที่ ตรวจสอบสถานะนะครับ ตรงที่ลูกศรชี้นะครับ ตรวจสอบสถานะนะครับ คลิกเข้าไปแล้วเราก็จะมี ขึ้นมาให้เรากรอกข้อมูลนะครับ เราก็ กรอกข้อมูลตามที่เขา ถามมานะครับ ที่เราต้องลงนะครับ ก็คือ กรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ 13 หลักนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ที่ใช้ลงทะเบียนนะครับ แล้วก็วันเดือนปีเกิดนะครับ เมื่อเรากรอกเข้าไปแล้วนะครับ ผลการเช็ครวมนะครับ เราไม่ทิ้งกันนะครับ เช็คสิทธิ์เราไม่ทิ้งกันแต่ละสถานะมีความหมายดังนี้นะครับ หากตรวจสอบสถานะเราไม่ทิ้งกันและได้รับข้อความว่า อยู่ระหว่างการตรวจสอบ หมายความว่านะครับ อยู่ในกระบวนการคัดกรองนะครับ คือคำแนะนำคือควรตรวจสอบสถานะในระบบแล้วรออย่างน้อย 2-3 2-5 วันนะครับ เพื่อเช็คการเปลี่ยนแปลงนะครับ สิ่งแรกนะครับ อยู่ระหว่างการตรวจสอบนี้รอ 2-5 วันนะครับ หากเข้าตรวจสอบสถานะเราไม่ทิ้งกัน และได้รับข้อความว่า อยู่ระหว่างปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนของท่าน นะครับ คือตรงนี้ไม่สามารถยกเลิกการลงทะเบียนได้นะครับความหมายคือได้รับสิทธิ์รอการโอนเงินนะครับคำแนะนำคือ ควรตรวจสอบยอดเงินในบัญชี เนื่องจากบางยอดเงิน นะบางรายยอดเงิน 5,000 บาทจะเข้าก่อน แล้วจึงค่อยมี SMS ตามมาทีหลังนะครับ คือ 2 นะครับ ตรงนี้นะครับอยู่ระหว่างปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนของท่านนะครับ ส่วน หากเข้าตรวจสอบสถานะเราไม่ทิ้งกันและได้รับข้อความว่าไม่สามารถทำรายการต่อได้นะครับ คือลงทะเบียนไม่สำเร็จนะครับ ท่านลงทะเบียนไม่สำเร็จ เนื่องจากข้อมูลบัตรประชาชนไม่ถูกต้อง ความหมายคือข้อมูลบัตรประชาชนไม่ถูกต้อง สามารถลงทะเบียนใหม่ได้นะครับ คือจะมีให้ ลงทะเบียนใหม่ได้อยู่นะครับ คือคำแนะนำคือเช็คข้อมูลหรือรอ SMS ว่ามีการลงข้อมูลผิดหรือไม่นะครับ ตรงนี้นะครับคำแนะนำนะครับ เราลองเข้าไปตรวจสอบดูนะครับ ถ้าเราได้ข้อความทั้ง แบบไหนเป็นแบบไหนนะครับ แบบที่ 1 คืออยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับ 2 อยู่ระหว่างปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนของท่านนะครับ แล้วก็ 3 คือ ไม่สามารถทำรายการต่อได้นะครับ เราสามารถเข้าไปตรวจสอบได้นะครับ ที่เว็บไซต์ www.เราไม่ทิ้งกัน.com นะครับ คลังจะโอนให้ 10,000 บาท คือ 2 เดือน คือเดือนเมษายนกับเดือนพฤษภาคมนะครับ 2 เดือน 10,000 บาทนะครับ ขอให้พี่น้องเข้าไปตรวจสอบข้อมูลของตัวเองนะครับ เราจะได้รู้ว่าเรามีสิทธิ์ ได้รับเงิน 10,000 บาทนะครับสำหรับพวกพ่อแม่พี่น้องที่ อยู่ในข่ายตกหล่นนะครับ ก็ลองเข้าไปตรวจสอบดูนะครับ สำหรับช่องปันปันแชร์ก็ขออัปเดตข่าว วันนี้สำหรับเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวครั้งต่อไปก็จะมาอัปเดตข่าวใหม่ขอบคุณครับโปรด รอก่อนนะครับ